หลังจากที่เราสำรวจห้องเรียบร้อยหมดนะครับ เราก็เอา จุดที่มันเป็นจุดบอดนะครับ บางอย่างเช่นเมื่อกี้ผนังแตกเนาะหรือหลอดไฟอาจจะเสีย1หลอดอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเอาไปบอกท่านเจ้าของห้องนะครับ บางอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมันสามารถเพิ่มมูลค่า ให้ห้องกลับมาขายได้ในราคาที่สูงขึ้น อันเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่าน เจ้าของด้วยนะครับ มาครับทีนี้เรามาดูวิธีการถ่ายรูปกันได้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยถ้าสำหรับตัวผมนะครับ เข้ามาถึงปุ๊บผม จะมอง มุมกว้างของห้องก่อน เสร็จแล้วปุ๊บผมจะมายืนอยู่มุมสุดของห้อง ประมาณนี้นะครับ ลองสังเกตนะครับ ห้องเข้ามาอันนี้เป็นทางเข้านะครับ ประตูห้อง ภาพที่ผมจะเก็บตอนแรกเลย ผมจะเก็บมุมกว้าง แต่ผมจะบอกว่าหลังจากเราเก็บในห้องหมดนะครับ อย่างอันเนี้ย ถ่ายไปด้วยนะครับ เพราะมันเป็นระบบ ดิจิตอล ถ่ายไว้ให้ลูกค้าด้วยว่าห้องของเราเป็นแบบไหน แล้วก็เลขที่ห้องที่อยู่ด้านหน้า อันนั้นก็สมควรที่จะถ่ายด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจ เพราะบางท่านเขาดูหลักฮวงจุ้ย อาจจะมีการบวกลบเลขอะไรประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งที่สำคัญนะครับทิศของ หัวนอนหรือระเบียงนะครับ เก็บเอาไว้ด้วยนะครับว่ามันคือทิศอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เป็นอีกอันหนึ่งว่าใช้ ทิศพวกนี้เวลาบอกลูกค้า เพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยเขาดูหลักฮวงจุ้ยหักหลักโหราศาสตร์ด้วยในการซื้อห้องห้องหนึ่งนะครับ พร้อมแล้วเข้าวิธีการถ่ายได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ยืนมุมสุดก่อน แล้วก็ปรับไปที่ 0.5 นะครับ ในมือถือของเรา ย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับ เพราะอยากเก็บ ทุกมุมนะครับ ให้อยู่ในกรอบเดียวกันก่อน ปรับแสงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ